เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งกินเยอะขนาดนี้เหี้ยแม่งจะพอจ่ายวะเนี่ยไอ้สัตว์
นิ่งไว้ก่อนดีกว่าลุกตอนนี้ก็มาแล้ว
อ้าวไอ้เหี้ยเอ้ย แม่งว่าไงเอ็ก
เห็นหน้าพวกแม่งก็แดกไม่ลงเลยสัตว์
เห็นหน้าใครวะไอ้บิลลี่อ่ะ
หน้าพวกแม่งน่าให้แดกส้นตีน
อ้าวเหี้ย
สำหรับกูนะเว้ย
อ่ะ อะไรอ่ะ ครับพี่เหรอ
สำหรับกูนะเว้ย
ว่า อะไร
เพื่อนกับสถาบัน
เอาไปเอาไปเอาไป
อันนี้ในถุงที่มันมันได้อยู่มึงอะไรไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมันได้อยู่เนี่ย
สำหรับกูด้วย
เออ
เพื่อนเพื่อนจ่ายก็เท่ากัน
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ไม่เหี้ยมันก็โอเคอยู่มึงกลัวอะไรเนี่ย
เดี๋ยวตัดเอาเดี๋ยวตัดเอา
เอาไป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 เอาเอาไปพูด
เอามามาไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย เอาเอาเอามาเอามา
นี่โดนหลายเทคนี่โดนหลายเทคกันนะว่าเราเล่นเนี่ย
เออไอ้เหี้ยมันมันนั่นมึงมึงอยู่เฉยเนี่ยมึงนิ่งๆเนี่ย
ไอ้เหี้ยถ้าเราเล่นเองโดนหลายเทคกันนะ
โอเคโอเคโอเค
โอเคเอามาเอามา เอาเอาไปเลยนะไอ้ยัง
นี่พุ่มกับเขาดูแววอยู่พี่อ่า
เอาเอาไม่ไม่ไม่ปล่อยปล่อย
ว่าไม่ไม่น่าจะมีแววอะไร
ปล่อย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  เอาเอายังอ่ะรับยัง
เอาครับพี่
ฮะ
เอาเลยพี่
เอาเลยได้เลย
โอเค ก็เฮ้ยไอสัตว์แม่งเฮียด่าเยอะขนาดนี้ใครจะจ่ายได้ที่ตังจ่ายเนี่ยสัตว์ไปวิ่งดีกว่าไม่ได้เฮียร้านขนมด้วยเฮีย ว่าไง
นิ่งไว้ก่อนเว้ยลุกตอนนี้ก็มาแล้ว
อ้าวไอสัตว์เอ้ยแล้วยังไงเอ็กว่าไง
เห็นหน้าพวกมึงแล้วแดกไม่ค่อยลงไอ้สัตว์
หน้าใครวะบิลลี่อ่ะหน้าใคร
หน้าให้แดกส้นตีน
ใครวะ อะไรเพื่อนหนอว่าไง
ตัว
สำหรับกูนะเว้ย
อ่า
เพื่อนจะจ่ายก็เท่ากัน
ไอ้สัตว์ตกลงหารใช่ไหม
เออ
ไอ้เหี้ย
สำหรับกูเพื่อนจะจ่ายก็เท่ากัน
ไปละมา
กลับบ้านเลยลาก่อน
ได้